เออ
อบอุ่นเลย
มาเจอที่นี่
ตอนนี้กำลังกลับนครนายกกันนะครับก็คือลูกสาวนี่นี่ลูกสาวเขา
ขอบคุณแฟนๆเลย ด้อมเดิมหรือว่าจะเป็นแบบ สาวกนางงามก็มาเชียร์กัน
เขาแบบว่า
เออ
มามามาชื่นชม
เขาเกาะ
กลุ่มที่เป็นคนที่เป็นแฟนคลับน้องแอนโทเนียไม่แน่ใจของน้องมีชื่อเรียกหรือเปล่าก็เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีชื่อ
เขาชอบดูกระจกอะ คือยังไม่หลุดออกจากหมู่บ้านนะ
ใช่
เขามีชื่อเรียกว่าอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ครับก็คือรถติดมากนะหมู่บ้าน
ครับ
ทำทาง
ฟังอยู่ที่ทราบก็ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้นะคะใน
ครับ
Facebook
อย่างนี้แหละ
แล้วก็ที่ YouTube ด้วย
นะ นะฮะ
วันนี้กลับกับลูกสาวสองคนส่วน
ก็ คือต้องบอกว่าต้องบอกน้องน้องแอนโทเนียก็เนี่ยเธอมีความพยายามมากในการที่จะพัฒนาตัวเอง
คุณแฟนก็อยู่บ้านนะครับเพราะว่าพักผ่อน
ค่ะ
ผมเองพอพอได้ดูเวทีเนี่ย
มันมองไม่เห็นอันเนี้ย
ต้องบอกนะว่าเพิ่งจะมารู้ทีหลังว่าน้องเองก็เคยออกรายการ The Face ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
คือเธอเคยเป็นผู้เข้าร่วม
ครับ
ประกวด The Face แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีดราม่าหลายอย่างเลย
ครับ อืม ใช
แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้รับตำแหน่งนะ
่ ครับ
แล้วก็จะมีมีไปให้สัมภาษณ์คุณอุ๋มคุณากรเหมือนกันนะว่าว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนก็โดนโดนแฟนๆบูลลี่เยอะเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ยังติดใจเธอมาจนถึงปัจจุบัน
อืม อืม ครับ อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเธอก็เป็นเหมือนเหมือนกระบอกเสียงในการที่จะเรียกร้องในเรื่องของการบูลลี่เรื่องของการแบบ
อืม อืม
คุยกันออนไลน์แล้วทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่
ครับ ไม่มั่นใจในตัว
ไม่มั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้ไปด้วย แล้วหลังจากนั้นเธอก็ไปประกวด Miss Supra แล้วได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด Miss Supra International แล้วได้ที่หนึ่งมานะคะเป็นคนไทยคนแรกนะคะที่ที่สามารถคว้าตำแหน่งนั้นได้อะ
อืม เออ โอ
คือจ้ริงๆแล้วเธอก็มีแฟน